สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับ วันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือ2ครับ วันนี้ครับพบกับ EP พิเศษนะครับ เกี่ยวกับการนำเสนอรายละเอียดของตัวรถเก๋งครับ 4 ประตู ECO CAR ครับ เครื่องยนต์ที่เป็นเบนซินขนาด 1.2 ครับ ด้านหน้าครับเรานำรายละเอียดของตัวรถ Toyota Yaris ครับ 1.2 Ativ ครับ มานำเสนอทั้ง 2 คันครับทางด้านขวามือครับเป็น Yaris Ativ ครับ ของตัว Sport Plus ครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 94,000 ครับ เป็นรถปี 2018 ครับ ราคารถครับอยู่ที่ 409,000 บาทครับ ทางด้านซ้ายมือครับ เป็น Yaris Ativ Mid ครับ ปี 2019 ครับ เลขไมล์อยู่ที่ 33,000 ครับ ราคารถครับอยู่ที่ 410,000 บาทครับ ถ้าลูกค้าท่านใดครับ ที่กำลังมองหาหรือสนใจรายของตัวรถเก๋ง4ประตู ECO CAR กับตัว Toyota Yaris 1.2 ครับ Ativ ทั้ง 2 คันทั้ง 2 รุ่นนี้ครับ สามารถเข้าดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับ ที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 ครับแยก 1 มินบุรีกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวเราพามาเปรียบเทียบรายละเอียดของตัวรถทั้ง 2 คันนี้ด้วยกันครับ ทางด้านขวามือก่อนครับ คันนี้จะเป็นในส่วนตัว Yaris Ativ ครับ เป็นในส่วนตัว Sport Plus ครับ ปี 2018 ครับ เริ่มจากด้านหน้าเลย คันนี้จะได้รายละเอียดของตัวไฟนะครับ ที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับ หลอดด้านในครับจะเป็นหลอดลูกแก้วนะครับ LED นะครับ รายละเอียดของตัวด้านในคันนี้ดีไซน์ออกมา ค่อนข้างจะให้ดูดุนิดนึงครับ ตัดในส่วนตัวสกรีนขอบของวงแหวนที่เป็นสีแดงครับ งานขอบของตัวหลอดไฟ LED ลูกแก้วนะครับ ตัดด้วยงาน silver สีเงินสวยๆครับ ด้านในจะได้อะไรของตัวงานพลาสติกสี piano black ด้านในที่เป็นสีดำนะครับ ไฟเลี้ยวหลอดไส้ครับ สีส้มอยู่ด้านหน้าตัดคิ้วขอบข้างบนครับ ที่เป็นสีเงินเลย โคมนะครับแท้ๆเดิมๆนะครับ จากโรงงานต้องมีแบบตัวโลโก้ของตัวโตโยต้าให้ครับอันนี้การดีไซน์ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าครับของ Yaris Ativ ค่อนข้างจะสวยอยู่แล้ว ด้านหน้าเป็นงานพลาสติกสี piano black ครับโลโก้หรือ ของตัวแบตของตัวโตโยต้าเป็นงาน สีเงินนะครับโครเมียม ตัดขอบครับคิ้วของตัวจานด้านหน้าที่เป็นสี เงินนะครับ สีโครเมียมนะครับ ในส่วนของตัวด้านซ้ายมือคันนี้ของตัว Ativ Mid นะครับ จะเป็นงานที่เป็นในส่วนตัวไฟที่เป็น multi-reflector นะครับคันนี้ด้านในจะเป็นสอดไส้ที่เป็นฮาโลเจนนะครับ ไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ด้านหน้าเหมือนกันที่เป็นหลอดไส้สีส้มครับ รายละเอียดของตัวกระจังด้านหน้าเหมือนกันทั้งสองคันครับ เป็นงานที่เป็นสี piano black ครับโลโก้หรือแบบของตัว Toyota เป็นในส่วนของตัวโครเมียมเลย ลายของตัวโคมด้านหน้าครับต้องสองฝั่งครับสภาพเดิมสวยๆครับใสๆตัดขอบคิ้วด้านบนครับที่เป็นงาน silver ครับสีเงินโครเมียมสวยๆครับ โคมไฟแท้ๆเดิมนะครับจากโรงงานเรื่องต้นที่บอกไปต้องมีโลโก้หรือแบตของตัว Toyota ครับ กระจังด้านหน้าการดีไซน์ออกมาเหมือนกันครับคันนี้ค่อนข้างจะมีพรีเมียมอยู่แล้วครับ กระจังด้านหน้าเป็นงานพลาสติกสีดำสี piano black เงาๆนะครับแล้วก็คาดลายเลยของตัว พลาสติกสีแดงตรงขอบด้านล่างนะครับคันนี้จะทำการติดตั้งลายเลยของตัวงานสเกิร์ตให้แล้วนะครับ จะมีลายของตัวงานสเกิร์ตครับติดตั้งให้รอบคันนะครับคันนี้ในส่วนของตัวรถปี 2019 ครับของตัว Ativ Mid นะครับ ด้านขวา คันนี้จะมีไฟตัดหมอกให้ในส่วนตัว Sport Plus นะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แต่ลายของตัว Mid จะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับกระจังด้านหน้าการออกแบบดีไซน์เหมือนกันทั้ง2คันครับแตกต่างกันในส่วนตัวที่เป็นโคมไฟนะครับของตัวโปรเจคเตอร์กับ multi-reflector และก็เพิ่มในส่วนตัวไฟตัดหมอกครับด้านหน้าขึ้นมา ต่อมาครับรายละเอียดของตัวฝากระโปรงนะครับของตัว Ativ Mid นะครับ ฝากระโปรงดีไซน์ออกมาเหมือนกันครับ curve สามเหลี่ยมครับสวยๆนะครับฝากระโปรงไม่มีริ้วรอยนะครับ ให้ดูรายละเอียดของตัว curve ของตัวฝากระโปรงจะทำเป็นตัว V ตรงกลางและก็ตรงด้านข้างนะครับ ให้ดูฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยบุบนะครับหรือการชนโครงสร้างครับทั้ง2คัน ลูกค้าสามารถที่จะ นำรถมาคืนได้ครับถ้าไปเช็คประวัติสูงมาว่ารถมีการพลิกคว่ำจมน้ำครับทั้ง2คันนี้ รถของผมครับคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันทั้ง2คันนี้ครับ รายละเอียดของตัวรถครับ warranty โครงสร้างให้อยู่แล้วเจ้าของแค่มือเดียวครับทั้ง2คัน ต่อมา รายละเอียดของตัวด้านข้างครับ กระจังด้านหน้าเหมือนกันแนบชิดครับแม็ก เป็นแม็กครับอลอยสี two-tone ครับ ทั้ง2คันครับคันนี้จะเป็นแม็กสี two-tone นะครับด้านในเป็นสีเทา ปัดเงานะครับด้านนอกจะเป็นสีเงินปัดเงาเลยแม็ก15ครับน็อต4รูด้านหน้าเป็นเบรกของตัวเบรกดิสนะครับยาง Bridgestone ปี 2022 นะครับคันนี้ กระจกด้านข้างครับคันนี้จะแตกต่างในส่วนตัว โฉม Mid นะครับโฉม Mid จะเป็นในส่วนตัวกระจกพับไฟฟ้าเหมือนกัน แต่แตกต่างกันจากอะไรครับในส่วนตัวด้านข้างเขาจะดีไซน์ฝาครอบเป็นสี piano black เหมือนกันแต่ในส่วนตัว S Sport ครับเขาจะทำตัดสติกเกอร์ด้านล่างของตัวกระจกมองข้างครับ เป็นงานสติกเกอร์สีแดงนะครับให้ดูโฉบเฉี่ยวในสไตล์สปอร์ตอยู่แล้วครับ ในส่วนของตัวกระจกนะครับทั้ง2คันนี้งานแท้ๆเดิมนะครับจากโรงงานภาษีพรบผมดูแลต่อให้ถึงปีหน้าทั้ง2คันนะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเราพามาดูในส่วนตัวแม็ก ในส่วนตัวโฉมมิดนะครับของตัวปี 19 นะครับแม็กเหมือนกันครับแม็กอลอยครับสี two-tone ขนาด 15 นิ้วครับยาง Bridgestone ครับเหมือนกัน ลายของตัวยางคันนี้ จะเป็นขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 185 นะครับความหนาอยู่ที่ 60 เป็นยาง R15 ปียางคันนี้จะอยู่ที่ปียางปี 2019 นะครับในส่วนของตัวโฉมมิดนะครับของตัวที่เป็นในส่วนตัว Sport Plus นะครับเป็นในส่วนของตัวยางปี 2022 ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 185 ครับความหนา 60 เป็นยาง R15 เหมือนกัน ด้านหน้าได้เป็นเบรกดิสทั้งคู่นะครับ ในส่วนของตัว กระจกด้านข้างอย่างที่บอกไปเบื้องต้นครับแตกต่างกันในส่วนของตัวงานสติกเกอร์อย่างเดียวครับกระจกพับเป็นไฟฟ้าเหมือนกัน กันสาดทั้งสองคันนี้ผมทำการติดตั้งแถมให้ลูกค้าทั้งคู่ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจในส่วนตัวโฉมที่เป็นตัวมิด หรือตัวที่เป็น Sport Plus ครับตรงนี้ผมทำการดูแลติดตั้ง รายละเอียดของกันสาดให้ครับประตูทั้ง4บานเลย ต่อมา ด้ามจับนะครับของตัว Sport Plus ครับจะเป็นในส่วนของตัวด้ามจับที่เป็นโครเมียมแล้ว มีปุ่มของตัว Smart Entry นะครับ กุญแจเขาจะได้อะไรของตัวกุญแจนะครับที่เป็น Smart Keyless นะครับหรือกุญแจ รีโมทนะครับ สามารถที่จะเปิดรายละเอียดของตัวงานท้ายฝากระโปรงด้านหลังได้เลยอัตโนมัติ ส่วนในส่วนของโฉมมิดนะครับจะเป็นกุญแจที่เป็น smart key ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมทำการให้ดูลายของตัวภายในเบื้องต้นทั้งสองคันนี้ก่อน ในส่วนตัวภายในคันนี้ครับ ไม่แตกต่างกันครับ งานของตัวแผงประตูครับของตัว Sport Plus นะครับ พลาสติกขึ้นรูปเหมือนกันครับมีระบบของตัว กระจกพับไฟฟ้าระบบ central lock ครับมี one touch auto ของบานบุคคลที่กระจกเลื่อนลงครับของบานบุคคลที่ขับครับ แตกต่างกันก็คือในส่วนของตัววัสดุ soft touch ครับด้านข้าง คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ ตัดตะเข็บได้สีแดงนะครับ แต่ในส่วนของตัวโฉมที่เป็นตัวมิดนะครับจะเป็นในส่วนตัวงานที่เป็นในส่วนตัวเบาะ ผ้าธรรมดากำมะหยี่ปกติเลย ในส่วนของตัวภายในของตัวโฉม Sport Plus ก่อน คันนี้จะได้ปุ่มของตัว Push Start แล้วนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถ control ระบบของตัวเครื่องเสียง Entertainment ได้ครับ สามารถเชื่อมต่อรับสายวางสายบลูทูธได้ครับมีระบบของตัว check onboard ครับที่ปรับในส่วนตัวแผงหน้าไมค์ครับ ในส่วนตัว airbag คู่หน้ามีให้ครับ ลายของตัว ด้านข้างคันนี้จะมีฟังก์ชัน เพิ่มเติมมาครับช่วยเหลือในส่วนตัวระบบของการลื่นไถลหรือการทรงตัวล้อหลังนะครับและจะมีระบบของตัว Park Sensor ครับหนังตัวด้านหน้าครับเข้าใกล้วัตถุนะครับคันนี้ การดีไซน์ข้างในคันนี้พลาสติกขึ้นรูปนะครับแผงครับหน้าไมค์ครับสวยๆนะครับคันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ทางลูกค้าดูก่อนเปรียบเทียบทีละคัน เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงเบนซินครับขนาด 1.2 ลิตรนะครับ ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันอยู่แล้วครับเบื้องต้นคันนี้สามารถใช้งานได้ 25-26 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับคันนี้ แผงหน้าไมค์ครับฝั่งซ้ายเป็นวัดรอบนะครับ แล้วก็มีตรงกลางจะเป็นความเร็วรอบ มีหน้าจอ LED นะครับบอก เวลาครับอะไรของตัวเกียร์ที่เราใช้งานเข้าครับ ระบบของตัว Eco มีให้ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 94,366 นะครับ หน้าจอ ขออนุญาตนิดนึงครับขอหรี่เสียงนิดนึง หน้าจอมีให้ทั้งสองคันเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนตัว ในชมของตัวมิดถัดไปนะครับหน้าจอจะอยู่ที่7นิ้วนะครับผมใช้วิธีการใช้มือทาบเอา หน้าจอแท้ๆเดิมๆนะครับจากโรงงานเลย สามารถเล่นในส่วนตัวใส่ CD DVD ได้ DVD ได้นะครับแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติแล้วคันนี้มีปุ่มของตัวฉุกเฉินหรือตัว Emergency Light ครับ ที่วางแก้วน้ำคอนโซลออกแบบดีไซน์มาสวยๆระบบเกียร์ครับเป็นเกียร์ที่เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับหรือเกียร์ CVT นะครับที่เป็น PRNDS ครับ เบรกหนึ่งมือ manual ปกติเลย กระจกมองหลังครับเป็น manual นะครับ ในส่วนของตัวแผงบังแดดมีกระจกให้ ไฟคอนโซลตรงกลางมีให้กระจก แผงบังแดดของบานบุคคลที่ขับมีให้ แอร์แบ็กรู้สึกว่าคันนี้จะมีแอร์แบ็กด้านหน้าให้ด้วยครับอยู่ตรงด้านข้างและแอร์แบ็กคู่หน้าให้เกียร์ลิ้นชักสภาพเดิมๆงานดีไซน์พลาสติกขึ้นรูปตัดขอบสกินที่เป็นสีบรอนซ์เดิมๆสวยๆนะครับคันนี้ ด้านในบุคคลที่นั่งด้านข้างมีด้ามจับให้แล้วก็บุคคลที่ขับก็มีด้ามจับให้เหมือนกัน ให้ดูละเอียด detail แบบละเอียดนะครับคันนี้ มีปุ่มของตัว power brake ของตัว 12 โวลต์และ 20 วัตต์ครับตรงคอนโซลตรงที่เบรกดึงเบรกมือเป็นนวดนะครับ มีให้เขา U-box เป็นวัสดุที่เป็นหนังครับตัดตะเข็บได้สีแดงนะครับ U-box ค่อนข้างจะกว้างครับคันนี้ รายละเอียดของตัวเบาะครับคันนี้เขาจะดีไซน์ออกมาค่อนข้างจะสวยเลยครับในทรงสไตล์สปอร์ตนะครับ ให้ดูเบาะก่อน เบาะในส่วนตัว Sport Plus ครับเขาจะทำในส่วนตัวเบาะที่เป็นเบาะหนังครับตัดตะเข็บได้สีแดงนะครับเบาะเป็น manual นะครับปรับได้6ทิศทาง ให้ดูลายของตัวโครงสร้างอันนี้อาจจะมีแค่คราบเศษฝุ่นนะครับอันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยผม ทำการเปรียบเทียบลายของตัวรุ่นโฉมมิดกับของตัวโฉมตัวสปอร์ตพลัสให้เห็นก่อนรถเรายังไม่ทำการ refurb ชำระล้างครับทั้ง2คันนี้ต้องทำการชำระล้างทำสปาครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับทำงาน refurb แก้ไขภายในแล้วก็ดูแลตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็การันตีให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วโครงสร้างนะครับเดิมๆยังไงผมการันตีให้อยู่แล้วอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลย ที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับผมบอกไปแล้วเบื้องต้นครับอยู่ซอยเสรี68ครับแยก1มินบุรีกรุงเทพมหานครนะครับตรงนี้เข้ามาดูรายของตัวรถก่อนได้ครับปรึกษารายของตัวไฟแนนซ์ครับทุกอาชีพของลูกค้าไม่มีปัญหาครับออกรถได้อยู่แล้วครับลูกค้าที่มีเครดิตครับตรงนี้สามารถฟรีดาวน์ได้ครับเบื้องต้น เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการ รีวิวให้ดูลายของตัวด้านหลัง ทั้งสองคัน ในส่วนตัวคันนี้ครับของโฉมของตัวมิดนะครับ เบื้องต้นที่บอกไปวัสดุ ด้านข้างครับเขาจะเป็นในส่วนตัวเบาะผ้านะครับสีดำ ลายของตัว ด้านข้างกระจกลงเป็นไฟฟ้าครับแต่สกินของตัวงานพลาสติกอันนี้จะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับจะไม่ใช่พลาสติกที่เป็นสี piano black สีดำเงา ในส่วนของตัวโฉมมิดนะครับเบาะด้านในจะเป็นในของตัวเบาะผ้านะครับตัดลายตรงกลาง เบาะเป็นนวดเหมือนกันครับ พร้อมกับลายของตัวหน้าจอ ครับคันนี้มีให้7นิ้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตอ้อมให้ดูลายของตัวภายในก่อน คันนี้จะได้กุญแจครับกุญแจที่เป็น sword key นะครับหรือว่ากุญแจดาบนะครับเบื้องต้นให้ดูก่อน เป็นไม่มีระบบของตัว Smart Entry นะครับ แต่กระจกพับเป็นไฟฟ้าเหมือนกันคอนโซลเบื้องต้นที่ผมให้ดูครับ ด้านข้าง งานพลาสติกสีดำนะครับต่างจากของตัว Sport Plus นะครับที่เป็นงานสี piano black สีดำเงาเงาวัสดุ soft touch ก็แตกต่างกันแล้วครับในส่วนของตัวเบาะหนังตะเข็บด้ายแดงกับในส่วนตัวเบาะผ้านะครับ ด้านจับการดีไซน์ของตัวโฉมมิดก็จะธรรมดาธรรมดานะครับจะไม่ตัดลายของตัวงานสีสันให้เหมือนของตัว Sport Plus พวงมาลัยแตกต่างกันแล้วในส่วนตัวพวงมาลัย multifunction เหมือนกันแต่เขาจะรับสายวางสายฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายระบบของตัวเครื่องเสียงเดียวแผงหน้าไมค์ก็จะแตกต่างกันออกไปครับจะได้เป็นเข็มธรรมดาปกติครับฝั่งซ้ายวัดรอบตรงกลางเป็นความเร็วครับตรงฝั่งขวาเป็นปริมาณของตัวน้ำมัน ด้านข้างครับคันนี้จะไม่มีปุ่มของตัว Park Sensor ครับเหมือนของตัว Sport Plus นะครับแต่จะมีระบบของการลื่นไถลให้เหมือนกันทั้งสองคันและก็จะเพิ่มเติมมาในส่วนตัวระบบของตัว Auto Start Stop ครับในกรณีที่เราทำการจอดครับเครื่องยนต์ทำการดับให้ โครงสร้างให้ดูก่อนครับ รอยหัวน็อตเรียมๆเดิมๆนะครับไม่มีการชนนะครับ ผมทำการให้ดูรอยโครงสร้าง ของแผงประตู ของคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูคันของตัว Sport Plus ด้วย รอยเป็นหน้ากลมๆครับเชื่อมจาก robot ครับจากโรงงานเลย ผมการันตีโครงสร้างให้อยู่แล้วเบาะภายใน เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าตัดลายตรงกลางเบาะเป็นนวลปรับได้6ทิศทาง เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูในส่วนตัวภายในของตัวโฉมมิดด้วยกันก่อนครับ กุญแจเป็นสวัสดิ์คีนะครับคันนี้ คันนี้ก็ อย่างเบื้องต้นที่ผมบอกไปครับพวงมาลัยก็จะแตกต่างกัน ในส่วนตัวระบบของตัว control ครับแต่วัสดุเขาจะเป็นหนังสีด้านๆครับในส่วนตัวพวงมาลัยนะครับ แผงของตัวหน้าไมค์ก็จะแตกต่างกันแล้วจะไม่มีจอของตัว LED ครับแต่จะมีจอ LED ด้านล่างเล็กๆครับจะไม่เหมือนกับจอที่เป็นของตัว Sport Plus ที่ค่อนข้างจะใหญ่อยู่แล้วสามารถดูรายละเอียดของตัว detail ต่างๆได้ครับเพราะมีระบบของตัว check on board ตรงแผงพวงมาลัยครับ หน้าจอมีให้ครับ หน้าจอมีให้พร้อม ขนาด7นิ้วจอแท้ๆเดิมจากโรงงานแต่แตกต่างกันในส่วนของตัวระบบของตัวเล่น DVD ครับคันนี้สามารถที่จะ สั่งการด้วยเสียงได้เหมือนกัน เป็นหน้าจอครับ ขนาด 7 นิ้วนะครับ มีแค่รับสายครับระบบเรดิโอบลูทูธ S Sport ฟังก์ชันครบกว่าครับ ลายของตัวแอร์เป็นออโต้เหมือนกันนะครับทั้งคู่ แล้วก็ลายของตัว ด้านข้างด้านล่างช่องใส่ขวดน้ำแก้วน้ำเกียร์เป็นเกียร์ขั้นบันได CVT เหมือนกันนะครับแต่การดีไซน์ในส่วนตัววัสดุเขาก็จะแตกต่างกันออกไปครับด้านจับเขาก็จะเป็นงานวัสดุที่เป็นในส่วนตัวพลาสติกสีดำด้านนะครับเบรกดึงมือ manual ครับ ในส่วนของตัวตรงกลาง U-box ครับเป็นพลาสติกครับ สีดำ มีปุ่มของตัว power ให้ครับ12 โวลต์และ20 วัตต์ครับ Airbag มีให้ด้านคู่หน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับคันนี้แล้วก็ด้านหลัง รู้สึก Airbag ตรงนี้จะมีให้ทั้งหมด 7 จุดเลยนะครับด้านล่าง มีให้ Airbag 7 จุดนะครับทั้ง2คันคันนี้ กระจกมีให้เหมือนกันไม่แตกต่างกันนะครับในส่วนของตัวกระจกแผงบังแดดนะครับของบานบุคคลที่นั่งด้านข้างแล้วก็บุคคลที่ขับนะครับ คันนี้มีกระจกให้ด้ามจับมีให้ทั้งสองฝั่งเหมือนเดิมฝ้า headroom นะครับ สีเพดานจะเป็นสีเบจเหมือนกันไฟคอนโซลมีให้ปกติ คันนี้ก็จะค่อนข้างจะเป็นในส่วนตัวงานรายของตัวเบาะผ้านะครับ ฟังก์ชันก็อาจจะไม่เหมือนเท่าของในส่วนตัวงาน Sport Plus นะครับ ต่อมาให้เปรียบเทียบดู หลังคา คันนี้จะได้หนวดกุ้งนะครับเสาสัญญาณธรรมดา แต่ของตัวโฉมที่เป็น Sport Plus นะครับ เขาก็จะได้ในส่วนตัวครีบฉลามด้านบนหลังคามานะครับ เพิ่มเติม ด้านท้ายของตัวรถคันนี้ ไม่แตกต่างกันครับ ท้ายด้านหลังครับ ของตัว Sport Plus ก่อน จะเป็นงานที่เป็นไฟเบรกครับ LED ครับ ไฟเหลียวหลอดไส้สีส้ม ไฟถอยก็เป็นหลอดไส้เหมือนกัน โลโก้ครับ หรือแบตของตัว Toyota Yaris ครับ ของตัว สปอร์ตครับเขาจะมีให้ในส่วนตัวด้านท้าย แต่คันนี้ของตัว Mid นะครับ จะไม่มีโลโก้ติดให้ จะมีแค่โลโก้ของตัว Yaris Ativ เฉยๆ แต่ในส่วนของตัว Mid นะครับก็จะเพิ่มเติมมา ในส่วนของตัวชุดแต่งครับ เจ้าของเก่าเขาเพิ่มเติมในส่วนตัวชุดแต่งครับ สเกิร์ตรอบคันมาแล้วไฟทับทิมมีให้ทั้งสองจุดนะครับ สเกิร์ตเป็นของ GT นะครับคันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมพร้อมกับลายเลยของตัวสปอยเลอร์ครับด้านหลังนะครับ ของตัวโฉม Mid นะครับ เขาจะเพิ่มเติมในส่วนตัวสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้ คันนี้จะไม่มีส่วนตัวสเกิร์ตนะครับ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ให้นะครับ ในส่วนของตัวคันนี้ Mid ไอตัว Sport Plus นะครับตัวทีครับ Sport Plus เขาจะมีระบบของตัว park sensor ด้านหน้าครับ แล้วก็ระบบของตัวเซ็นเซอร์ให้ ครับคันนี้ ด้านหลัง เขาจะสามารถที่จะเช็คลายของตัววัตถุเข้าใกล้ตรงนี้ได้อยู่แล้วครับ ของตัวระบบของตัวเซ็นเซอร์ ของคันนี้ไม่แตกต่างกันนะครับ ในส่วนตัวระบบของโชโฉม Mid นะครับเขาจะมีสเกิร์ตเพิ่มเติมมาให้ แต่ว่าในส่วนของตัว S Sport คันนี้ แตกต่างอีกที่นึงอีกจุดหนึ่งครับ คันนี้จะมีลายของตัวกล้องหลังให้ทั้งสองคันครับ แต่ว่าฝากระโปรงหลังครับ เขาสามารถที่จะเปิดผ่านทางปุ่ม สีดำด้านหลังตรงนี้ได้ครับ แต่ในตัวโฉมของตัวโฉมที่เป็น โฉม Mid นะครับ เขาจะไม่มี ลายเลยของตัวเปิดด้านหลังให้นะครับ แต่กล้องมีให้เหมือนกันทั้งสองคัน เขาจะมีปุ่มเปิดหลังฝาท้ายให้นะครับ แต่กล้องเขามีให้ ต่อมาครับ รายละเอียดของ ด้านหลัง ทั้งสองคันนี้ คันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ ตัดตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ กระเป๋าจิงโจ้เขามีให้ทั้งสองฝั่ง งานสีเบาะวัสดุที่เป็นหนังหุ้มนะครับแล้วก็สกินของพลาสติกสีดำเงาด้านจับเขาจะแตกต่างกันแล้ว ที่เป็นสีบอลมีระบบของตัว central lock ให้เหมือนกันมีปุ่มล็อกเด็กให้เหมือนกันทั้งสองคัน ในส่วนของตัวด้านขวามือ เบาะผ้านะครับแผงประตูดีไซน์เขาก็จะแตกต่างกันออกไปเป็นงานพลาสติกดำๆสีธรรมดาเป็นเบาะผ้านะครับ ด้านหลังเป็นเบาะที่เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ตัดตะเข็บได้ครับสีน้ำเงิน แต่ลำโพงแผงประตูเขามีให้ทั้ง4บานครับของตัวแผงประตู เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนตัว ล้ออะไหล่ ผมขออนุญาตทำการเปิดให้ดูลายของตัวล้ออะไหล่นะครับทั้งสองคันนี้ ในคันนี้ครับจะ ไม่มีล้ออะไหล่ให้นะครับแต่จะมีชุดปะยางกับในส่วนตัวประแจให้ ห้องโดยสารเก็บของข้างหลังครับข้างกว้างเลยให้ดู รอยโครงสร้างนะครับด้านหลัง รอยเป็นอาร์คกลมๆเรียงตัวเหมือนเดิมไม่มีการถอดหรือการชนโครงสร้างการตัดต่อเชื่อมต่อนะครับให้ดู โครงสร้างด้านหลังเลยสภาพเดิมๆนะครับสวยๆครับคันนี้ ของตัว S Sport นะครับ และต่อมาโฉมของตัวมิดนะครับ สามารถที่จะเปิดลายของตัวฝากระโปรงด้านหลังได้จากด้านข้างครับคัน S Sport ก็เปิดได้ครับจากตรงด้านข้างเลยจะมีที่เปิดฝาถังน้ำมันครับตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่าน้ำมันของเราเติมแก๊สโซฮอล์9195ครับรองรับน้ำมันที่เป็น E20 ตรงนี้เติมได้ครับ ลายของตัว ฝากระโปรงด้านหลัง ให้ดูก่อนครับโครงสร้างฝากระโปรงด้านหลังเดิมๆนะครับ ไม่มีการตัดต่อและการชนในส่วนตัวด้านหลังนะครับ น็อตเดิมๆเหลี่ยมเดิมๆนะครับรอยร่องน้ำทุกอย่างสภาพเดิมๆด้านหลังคันนี้เขาจะมีถาดรองให้แต่คันของตัวสปอร์ตเข้ามาใหม่ๆยังไม่มีถาดรองเดี๋ยวผมแถมถาดรองให้ เหมือนของคันนี้เลยครับ ด้านหลัง ให้ดูก่อนเหมือนกันครับ ชุดปะยางกับประแจ มีให้นะครับ ให้ดูโครงสร้างเดิมๆ ถ้าลูกค้านะครับท่านใดสนใจครับสอบถามรายของตัวรถครับหรือว่าไฟแนนซ์ครับโทรมาสอบถามรายละเอียดต่างเซลล์เม้งได้ก่อนเลยที่เบอร์ 0641466023 ครับหรือ add ไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลย ถ้าลูกค้านะครับท่านใดครับที่กำลังมองหารายละเอียดของตัวรถ ECO CAR นะครับโฉมปี 2019 นะครับกับ 18 ครับ ฝั่งซ้ายตัวมิดจะเป็นโฉมปี 2019 นะครับฝั่งขวาจะเป็นตัวสปอร์ตพัทโฉมปี 2018 เลขไมล์ของตัวสปอร์ตพัทครับอยู่ที่ 94,000 ครับ ในส่วนของตัวราคารถอยู่ที่ 409,000 บาทครับรถปี 2018 ฝั่งซ้ายมือจะเป็นในส่วนของตัว รถปี 2019 โฉมมิดครับ เลขไมล์อยู่ที่ 33,000 ครับ ราคารถครับอยู่ที่ 410,000 บาทครับคันนี้ 2 คันนี้สามารถเข้าโปรรถโดนใจของเราได้ครับ ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่ที่ 4 ปีครับ 2.59 ครับ 5 ปีอยู่ที่ 2.79 ครับ 6 กับ 7 ปีอยู่ที่ 2.99 ครับ สามารถเข้ามาดูเรทรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับ ในส่วนตัวเครื่องคันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงเบนซินครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตรครับ หรือ 1,200 ซีซีครับ รายละเอียดของตัวคันนี้ครับ AT ของตัว Sport Plus ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ของตัว Duo ครับ VVTi ครับ เป็นเครื่องยนต์ครับ 16 วาล์วครับ 4 สูบเรียงเลย แรงม้าครับอยู่ที่ 86 แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ 108 ครับ นิวตันเมตรนะครับ รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับ ฝาครอบเครื่องมีให้ครับ สภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยซึมรั่วนะครับ ในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ ให้ดูฝากระโปรงนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ รอยเป็นอาร์คอย่างเหมือนเดิม ไม่มีการชนโครงสร้างนะครับของตัวด้านหน้านะครับ โครงสร้างด้านล่างสติกเกอร์มกมีให้ครบครับ ในส่วนตัวคันนี้ของโฉมตัวยาริสครับ ATIV ของตัว Mid นะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็น VVTi IE ครับ เครื่องยนต์ขนาด 1.2 เหมือนกัน ในส่วนตัวฝาครอบเครื่อง ในส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้ก็แตกต่างกันในส่วนตัวฝาด้านหน้านะครับ แรงม้าเท่ากันครับอยู่ที่ 86 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 108 นิวตันเมตร รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์นะครับ เหมือนกันทุกอย่างให้ดูไม่มีรอยซึมรั่วนะครับของ ตัวเครื่องยนต์นะครับน้ำมันเครื่อง รอยหัวน็อตเดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิมๆสวยๆเหมือนกัน ไม่มีการถอดของตัวฝากระโปรงครับ รอยเม็ดอาร์ตเทปซิลิโคนด้านข้างครับ ลายของตัวฝั่งซ้ายให้ดูก่อนครับสติกเกอร์ยังมีอยู่ครบครับ แตกต่างกันในส่วนตัวฝาแค่ครอบเครื่องครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ ถ้าลูกค้าครับท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ลายของตัวรถครับ เครื่องยนต์เบนซิน ECO CAR ขนาด 1.2 คันนี้ครับ สามารถเข้าดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลย ให้ดูโครงสร้างก่อนครับ รอยหมดทุกอย่างครับ ไม่มีการชนในส่วนตัวคานด้านหน้านะครับ เพชรยนต์ warranty ในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วครับ ลูกค้ารับรถไปเจอรถนะครับพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับ ทางเราครับรับซื้อคืน 100%เลย เรามี warranty ครับดูแลหลังการขายครับดูแลของตัวระบบเครื่องยนต์ครับระบบของตัวไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับ 30 วัน หลังจากที่ลูกค้ารับรถไปนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจและตัวรถเก๋งครับ4ประตู ECO CAR นะครับ สามารถเข้าดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่สนใจรายตัวรถเก๋งครับ4ประตู ECO CAR ครับกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตรครับ ทางด้านขวามือของตัว Yaris Ativ ครับตัว 1.2 ครับ Sport Plus นะครับคันนี้เลขปี 2018 ครับเลขไมล์อยู่ที่ 94,000 ครับราคารถครับอยู่ที่ 49,000 ครับทางด้านซ้ายมือเป็นโฉมของตัว Yaris Ativ ของตัว Mid นะครับปี 2019 นะครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 33,000 ครับราคารถครับอยู่ที่ 410,000 บาทครับ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ ที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 ครับแยก 1 มินบุรีกรุงเทพมหานครครับ ทุกอาชีพของลูกค้าครับสามารถออกรถได้อยู่แล้วครับ ลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับ ทั้ง 2 คันนี้สามารถขึ้นรถโปรรถโดนใจครับ ดอกเบี้ยของเราครับเริ่มต้นอยู่ที่ 4 ปีครับ 2.59 ครับ 5 ปีอยู่ที่ 2.79 ครับ 6 กับ 7 ปีอยู่ที่ 2.99 ครับ เรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ครับ ตามที่อยู่ของลูกค้า ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทนะครับ แล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับ ตามที่อยู่ของลูกค้าครับ คิดตามระยะทางครับเบื้องต้น ยังไงครับขอฝากรายละเอียดของตัวรถ EP นี้ด้วยครับ เกี่ยวกับ Toyota Yaris Ativ ทั้ง 2 รุ่นนี้ครับ ทางด้านขวามือครับเป็นตัว Sport Plus ครับ ทางซ้ายมือเป็นโฉมของตัว Mid นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ครับ กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่ พลาดการติดตามของช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือ 2 ตรงนี้ไว้นะครับ EP หน้าเรามีรายละเอียดของตัวรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับสวยๆเราจะมานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับ วันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ